ถ้าผมไม่ตัดสินใจในวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ เพื่อนผมมาแนะนำให้ทำธุรกิจ ใครล่ะจะกล้าคิดว่าเราจะมีธุรกิจของตัวเอง แต่ดูรายละเอียดกลับเห็นว่าเป็นธุรกิจขายตรงที่แตกต่างและแข่งขันได้ โดยสนับสนุนให้เราเป็นเจ้าของธุรกิจ ซึ่งมีสินค้าขายตรงที่หลากหลาย แปลงทุกรายจ่ายจากเครือข่ายให้เป็นรายรับด้วยเทคโนโลยีออนไลน์จากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ในที่สุดความฝันและอนาคตของเราก็เป็นจริง
เจริญโอสถธุรกิจขายตรงสะดวกซื้อของคน